สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในรายการเพื่อสัตว์สร้างครับเดี๋ยววันนี้จะมาถ่ายตอนหาอะไรกินตอนที่ 5แล้วครับก็คลิปนี้ก็จะมาฉลองด้วยนะครับก็คนดู5เอ้ยไม่ใช่500ดิเลย500แล้วนะครับ ก็ได้สัก 1,000 วิวแล้วนะครับก็ดีใจนะครับที่คน ที่ดูนะครับก็วันนี้ครับเราก็เดี๋ยวบอกคนก็บอกว่าเอ้ากินของเดิมอีกแล้วเลยก็ผมก็จะมากินอันนี้เลยครับ อันนี้สตรอเบอรี่อบแห้งนะครับ สตรอเบอรี่อบแห้งของดอยคำอีกแล้วครับก็ ผลิตภัณฑ์จากโครงการหลวงนะครับเดี๋ยวเราจะมากินตอนหลังกินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็ จะมากินเลยนะครับนี่นะครับ ก็ ตักใส่จานครับข้าวครับ แล้วก็อันนี้ครับ ตักครับวันนี้นะครับก็ได้เปลี่ยนมุมกล้องมาเป็นทางนี้มาแล้วพอทางนู้นนะครับของมันรกนะครับ มีเยอะแยะเลยครับ ก็ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยนะครับ นี่ครับ กดตักมาเลยครับ ตักมาเลยครับ นี่ครับตักมาครับ ก็ได้ 1,000 วิวแล้วนะ ก็ดีใจนะครับ บอกกี่รอบแล้วไม่รู้นะครับครั้งที่2นะครับก็บอกไปเถอะครับ <laughs> ก็นี่ครับตักครับ อีเป็นสิบ ก็นี้นะครับตักครับ ตักมาเลย ก็ เยอะ ก็นี่ครับ ก็รสชาติก็จะเริ่มหายร้อนนะเพราะ คลิปที่แล้วที่ผมกินนะ ก็จำได้ครับว่ากินตอน สักประมาณ ตอนเช้านะครับตอนเช้าแต่เที่ยงผมก็กิน ตอนนี้ครับแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่ม ก็หายร้อนแล้วครับ ก็อร่อยเท่ากันครับแต่มันแค่ไม่ค่อยร้อนก็ ครับ ตอนนี้เห็นไหม ก็อร่อยนะ ต้มข่าไก่นะผมก็ชอบกินนะ นี่ครับ ก่อนนะครับกินต่อเลยนะครับ ก็บางทีก็จะถ่ายฟีฟ่าต่อนะ แล้วก็จะถ่ายหลายเกมมั้ง บางทีก็จะถ่าย ไม่ครับอะไรบ้างไม่ครับพีบีฟีฟ่า เกมที่ผมโหลดมาผมก็จะ ถ่ายมานะ ก็บางทีก็จะถ่ายเกมที่ในเน็ตมั่งนะ เหมือนกับเกมอะไรหลายๆอย่างนะผมก็จะถ่ายแล้วก็ลงครับ นะครับ ก็ถ่ายได้สักประมาณคลิปนี้นะ ก็ถ่ายได้สักประมาณ9หรือว่า10 นาทีเนี่ยครับ แต่ถ่ายได้เยอะอยู่ครับ ผมก็ไปลบไฟล์นู้นไฟล์นี้ไฟล์ที่เป็นขยะครับ ในโทรศัพท์นะครับได้ไปลบครับก็มันก็จะมีนะ มีไฟล์ขยะก็ได้ลบไปแล้วนะครับก็ได้ถ่ายมันก็จะได้ถ่าย ที่ว่างก็จะเหลือเยอะแล้วก็จะได้ถ่ายคลิปนานๆนะครับ ก็ผมก็เพิ่งไปลบมาใหม่ก็น่าจะถ่ายสักประมาณ10 นาทีเนี่ยครับ ถ้าจะไม่ผิดครับก็ประมาณ10 กว่านาทีครับ เดี๋ยวถ้าใครจะ อยากรู้ว่าวิธีลบยังไงเดี๋ยวผมก็จะสอนครับ ก็คลิปไหนไม่รู้ครับเดี๋ยวผมก็จะสอนนะครับผมก็ที่ผมถ่ายนะผมถ่ายในโทรศัพท์นะครับ ยี่ห้อซัมซุงนะครับ ก็มันก็จะเป็นเวลาเข้าไปในที่ไฟล์ส่วนตัวนะครับแล้วก็ทั้งหมดแล้วก็ลบไปเลยนะครับเดี๋ยว บางคนบอกว่าไม่เข้าใจเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปสอนมาสอนก็ได้นะ ครับ ก็จะมากินต่อกันเลยนะครับ นะ รดน้ำครับรดน้ำ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาดูกินสตรอเบอรี่อบแห้งกันเลยครับ เย้ นี่นะครับสตรอเบอรี่อบแห้งครับก็จะมากินกันเลยครับ ก็แกะถุงเลยครับ นี่นะครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปลูกกลมๆนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับก็กินดูเลยครับ ก็รสชาติมันกับสตรอเบอรี่ครับแต่ว่ามันแค่ แห้งๆครับ ก่อนครับ นี่ครับ ก็อร่อยนะ แต่มันไม่มีน้ำเลยครับ แห้งเลยครับ ก็เป็นสตรอเบอรี่ก็เป็นของดอยคำอีกแล้วนะครับ ผลิตภัณฑ์โครงการหลวงนะครับ นี่ครับ แล้ว คลิปนี้ครับไม่ต้องห่วงครับยาวแน่นอนครับ
ตัวการ์ตูนเยอะ
นี่ครับ อร่อยครับ ก็มันจะเป็นสีแห้งๆครับ สีสตรอเบอรี่เข้มๆนะครับสตรอเบอรี่สีออกดำๆนะครับ อร่อยครับ นี่ครับ สตรอเบอรี่ดอยคำ สตรอเบอรี่อบแห้งดอยคำนะครับ ก็สามารถลองไปซื้อกันได้ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ หาก็ไม่หาซื้อได้ที่ ไม่รู้ <laughs> ไหนก็ไม่รู้นะ ที่เขียนว่าดอยคำเนี่ยครับก็จะเป็นของโครงการหลวงครับ ก็จะเป็นของกษัตริย์ทำนะครับ กษัตริย์ผลิตมานะ นะครับ ก็ปิดฝาปิดถุงครับ ปิดแน่นๆครับ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เย้เอาเห็นหน้าไหม